หยุดทุกกิจกรรมที่คุณทำอยู่เดี๋ยวนี้ครับ เพราะข่าวนี้อาจจะเป็นจุดจบความฝันอเมริกาของคุณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก วันที่โลกต้องจารึกว่าคือวันแห่งฝันร้ายของนักเดินทางทั่วโลก รายงานลับสุดยอดที่หลุดออกมาจากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐกำลังสั่นสะเทือนวงการทูต เมื่อรายชื่อ เจ็ดสิบห้า ประเทศถูกเปิดเผยออกมาว่ากำลังจะถูกระงับการพิจารณาวีซ่าแบบไม่มีกำหนด และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ ประเทศไทยคือหนึ่งในรายชื่อนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ไม่ใช่ข่าวปลอมในโซเชียลมีเดีย และไม่ใช่แค่การขู่ แต่มันคือนโยบายที่อาจจะปิดตายประตูสู่สหรัฐอเมริกาสำหรับคนไทยนับล้านคน คุณลองคิดดูสิครับ เอกสารที่คุณเตรียมมาเป็นปี เงินเก็บทั้งชีวิตที่คุณทุ่มเทเพื่อไปเรียนต่อ หรือโอกาสทางธุรกิจมูลค่ามหาศาล ทุกอย่างอาจจะกลายเป็นศูนย์ในชั่วพริบตาเดียวเพียงเพราะพาสปอร์ตที่คุณถืออยู่ คำถามที่ดังกองอยู่ในหัวทุกคนตอนนี้คือ เกิดอะไรขึ้น ทำไมต้องเป็นไทย และเราจะทำอย่างไรเมื่อมหาอำนาจโลกกำลังหันหลังให้เรา ในคลิปนี้ เราจะไม่คุยกันแค่ข่าวผิวเผิน แต่ผมจะพาคุณไปชำแหละเอกสารลับฉบับนี้ทีละบรรทัด วิเคราะห์เบื้องลึกที่คุณหาอ่านไม่ได้จากหน้าหนังสือพิมพ์ เพื่อเตรียมตัวรับมือกับพายุลูกใหญ่ ที่กำลังจะพัดถล่มคนไทยทุกคนที่คิดจะไปอเมริกา ความจริงอาจจะเจ็บปวด แต่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนที่จะสายเกินไป ก่อนอื่น เราต้องตั้งสติและแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากความตื่นตระหนก ก่อนครับ ข่าวนี้มีที่มาที่ไปที่น่าเชื่อถืออย่างยิ่ง โดยสำนักข่าวรอยเตอร์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสำนักข่าวที่มีมาตรฐานการตรวจสอบข่าวที่เข้มงวดที่สุดในโลก ได้รายงานโดยอ้างอิงจากเอกสารภายใน หรือ memo ของกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐชอ นอกจากนี้สื่อใหญ่อย่าง Fox News ก็ได้รายงานไปในทิศทางเดียวกัน ข้อมูลเหล่านี้ชี้ชัดว่านี่ไม่ใช่ข่าวลือที่สร้างขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสีแดงที่ส่งตรงออกมาจากกลไกการทำงานของรัฐบาลสหรัฐชอ สิ่งที่หลายคนกำลังเข้าใจผิด และต้องทำความเข้าใจใหม่ ให้ถูกต้องที่สุด คือคำศัพท์ทางเทคนิคที่ใช้ในเอกสารฉบับนี้ สหรัฐถอไม่ได้ใช้คำว่า travel ban หรือการห้ามเดินทางเข้าประเทศ เหมือนที่เคยทำกับบางประเทศในอดีต แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น คือคำว่า suspension of visa processing หรือการระงับกระบวนการพิจารณาวีซ่า ความแตกต่างของสองคำนี้มีมหาศาลครับ ถ้าเป็นคำสั่งห้าม นั่นแปลว่าประตูถูกปิดตาย คุณรู้ทันทีว่าไปไม่ได้ แต่การระงับการพิจารณา มันคือภาวะสุญญากาศที่ทรมานยิ่งกว่า มันหมายความว่าสถานทูตยังคงเปิดทำการ คุณยังคงสามารถยื่นเอกสารได้ ระบบยังคงรับเงินค่าธรรมเนียมของคุณ แต่กระบวนการหลังจากนั้นจะถูกแช่แข็ง ใบสมัครของคุณจะถูกวางกองไว้บนโต๊ะ โดยไม่มีใครหยิบขึ้นมาตรวจ และที่สำคัญที่สุดคือคำว่า indefinite หรือไม่มีกำหนด ทำไมมาตรการนี้ถึงน่ากลัวกว่าการแบน เพราะมันเล่นกับความหวังและเวลาของคุณครับ การระงับการพิจารณาหมายความว่า เจ้าหน้าที่กงสุลจะหยุดการออกวีซ่าใหม่ ให้กับพลเมืองของประเทศในกลุ่มเป้าหมาย โดยอ้างเหตุผลเรื่องการปรับปรุงระบบคัดกรองความเสี่ยง ซึ่งในทางปฏิบัติแล้ว มันคือการปิดประตูเงียบๆ โดยไม่ต้องประกาศสงคราม หรือประกาศตัดความสัมพันธ์ทางการทูต มันคือเทคนิคทางบริหารจัดการที่ชาติตะวันตกมักใช้เพื่อชะลอการไหลทะลักของผู้คน และเมื่อสถานะของคุณถูกแขวนไว้อย่างไม่มีกำหนด แผนการชีวิตทั้งหมดของคุณก็จะพังทลายลง โดยที่คุณไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้เลย นี่คือความจริงอันโหดร้ายของเอกสารฉบับนี้ที่สื่อทั่วไป อาจไม่ได้ขยายความให้คุณฟัง เพื่อที่จะเข้าใจว่าทำไมสหรัฐถึงต้องใช้ไม้แข็งขนาดนี้ และทำไมถึงต้องเป็นปี สองพันยี่สิบหก เราต้องดำดิ่งลงไปที่หัวใจของกฎหมาย คนเข้าเมืองสหรัฐที่ถูกมองข้ามมาตลอด นั่นคือคำว่า public charge หรือภาระของสังคม คำคำนี้ไม่ใช่ศัพท์ใหม่ แต่มันคืออาวุธร้ายแรงที่สุด และเก่าแก่ที่สุดที่รัฐบาลสหรัฐมีอยู่ในมือ เพื่อใช้สกัดกั้นคนต่างชาติ ในความหมายแบบตรงไปตรงมาที่สุด public charge คือกฎเกณฑ์ที่รัฐบาลสหรัฐใช้ประเมินว่า คนต่างชาติคนหนึ่ง เมื่อเดินทางเข้าสู่แผ่นดินอเมริกาแล้ว มีแนวโน้มมากน้อยแค่ไหน ที่จะไม่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ และต้องกลายเป็นภาระให้รัฐบาลต้องเอาเงินภาษีของชาวอเมริกันมาเลี้ยงดู ไม่ว่าจะเป็นการขอรับสวัสดิการสังคม คูปองอาหาร Food Stamps ที่พักอาศัยฟรี หรือการรักษาพยาบาลฟรีด้วยงบรัฐ หลักการนี้ฟังดูสมเหตุสมผลในทางทฤษฎี คือจงพึ่งพาตนเอง แต่ในทางปฏิบัติ มันคือกำแพงที่สูงชันที่สุดสำหรับพลเมืองจากประเทศกำลังพัฒนา ประวัติศาสตร์ของกฎหมายนี้มีมาอย่างยาวนานกว่าร้อยปี แต่จุดเปลี่ยนสำคัญคือการตีความในยุคปัจจุบัน ภายใต้กระแส America First หรืออเมริกาต้องมาก่อนที่ยังคงฝังรากลึกในนโยบายความมั่นคง สหรัฐได้เปลี่ยนมุมมองต่อผู้อพยพอย่างสิ้นเชิง จากเดิมที่เคยมองว่าเป็นดินแดนแห่งโอกาสที่เปิดกว้าง วันนี้เขามองผู้อพยพในรูปแบบของงบดุล balance sheet เจ้าหน้าที่กงสุลถูกฝึกให้มองทะลุเปลือกนอกของคุณ ถ้าคุณเข้ามาแล้วสร้างผลิตผล จ่ายภาษี คุณคือสินทรัพย์ asset แต่ถ้าคุณเข้ามาแล้วมีความเสี่ยง แม้เพียงเล็กน้อย ที่จะเจ็บป่วย แล้วไม่มีเงินจ่าย ตกงานแล้วต้องขอความช่วยเหลือ หรือพาครอบครัวมาเกาะระบบกิน คุณจะถูกตราหน้าว่าเป็นหนี้สิน liability ทันที บริบทของปี สองพันยี่สิบหก ยิ่งทำให้เรื่องนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีก สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับแรงกดดันมหาศาลจากปัญหาภายใน ทั้งระบบสาธารณสุขที่ตึงตัว และงบประมาณสวัสดิการที่บวมโต ผู้เสียภาษีชาวอเมริกันเริ่มตั้งคำถามเสียงดังขึ้นว่าทำไมภาษีของฉันต้องถูกแบ่งไปดูแลคนต่างชาติ ในเมื่อคนอเมริกันเองยังลำบาก แรงกดดันทางการเมืองนี้เองคือเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ทำให้รัฐบาลต้องงัดมาตรการ Public Charge ออกมาใช้อย่างเข้มข้นที่สุดในประวัติศาสตร์ ความน่ากลัวที่สุดของนโยบายนี้ในปัจจุบัน คือการใช้ระบบการคาดการณ์ล่วงหน้า มันไม่ใช่การตัดสินจากสิ่งที่คุณทำไปแล้ว แต่เป็นการตัดสินจากสิ่งที่คุณอาจจะทำในอนาคต ต่อให้คุณมีเงินในบัญชีวันนี้ แต่ถ้าประวัติการศึกษา ทักษะภาษา หรืออายุของคุณถูกประเมินโดย เอ ไอ หรือเจ้าหน้าที่ว่ามีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวในอเมริกา คุณก็จะถูกปฏิเสธวีซ่าทันที โดยไม่มีสิทธิ์โต้แย้ง นี่ไม่ใช่เรื่องของการเหยียดเชื้อชาติ แต่มันคือเรื่องของความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจที่สหรัฐเนี่ยคำนวณออกมาแล้วอย่างเลือดเย็น ทำไมต้องเป็นประเทศไทย นี่คือคำถามที่ทิ่มแทงใจที่สุด เพราะเรามักจะภูมิใจเสมอว่าไทยกับสหรัฐเป็นมหามิตรที่มีความสัมพันธ์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี เรามีการซ้อมรบโคบราโกลด์ร่วมกันทุกปี และเราไม่ได้เป็นประเทศที่มีภัยคุกคามจากการก่อการร้าย แต่ผมต้องขอพูดความจริงแบบไม่โลกสวยตรงนี้เลยครับว่า ในโลกของนโยบายตรวจคนเข้าเมือง ความสัมพันธ์ทางการทูตกับความน่าเชื่อถือของผู้ขอวีซ่า มันเป็นคนละเรื่องกันอย่างสิ้นเชิง และเหตุผลที่แท้จริงที่ทำให้เราไปโผในรายชื่อ เจ็ดสิบห้า ประเทศนั้น มันมาจากสิ่งเดียวที่โกหกไม่ได้ นั่นคือสถิติ ศัตรูตัวฉกาจที่ลากประเทศไทยเข้าไปอยู่ในโซนสีแดงคือสถิติการโดดวีซ่าหรือ overstay ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เราต้องยอมรับความจริงที่เจ็บปวด ว่ามีคนไทยจำนวนไม่น้อยที่ใช้วีซ่าท่องเที่ยว หรือวีซ่านักเรียนเป็นใบเบิกทาง เพื่อเข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมาย หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าโรบินฮูดการเข้าไปทำงานร้านอาหารไทย ร้านนวด หรือรับจ้างทั่วไป โดยไม่เสียภาษี และอาศัยช่องว่างของกฎหมาย เพื่ออยู่อาศัยเกินกำหนด สิ่งเหล่านี้ทางสหรัฐเขารู้มาตลอดครับ เขามีข้อมูล Big Data ที่แม่นยำมาก และเมื่อตัวเลขสะสมเหล่านี้มันสูงเกินเพดานที่กำหนด ประเทศไทยจึงถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม High Risk หรือมีความเสี่ยงสูงในแง่ของการย้ายถิ่นฐานแบบแอบแฝง อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือ โครงสร้างรายได้ เมื่อเทียบค่าครองชีพ และรายได้เฉลี่ยของคนไทยกับค่าใช้จ่ายในสหรัฐช่องว่าง มันห่างกันมากเกินไป ในสายตาของระบบคัดกรองแบบ Public Charge ผู้ยื่นขอวีซ่าจากประเทศไทยส่วนใหญ่ถูกมองว่ามีสายป่านทางการเงินที่ไม่ยาวพอ เงินโชว์ในบัญชีหลักแสนหรือหลักล้านต้นๆ อาจจะดูเยอะในไทย แต่เมื่อเปลี่ยนเป็นดอลลาร์สหรัฐ และต้องไปใช้ชีวิตที่นั่นจริง ๆ มันอาจจะหมดลงภายในไม่กี่เดือน ความเสี่ยงที่คนไทยจะกลายเป็นภาระทางการแพทย์ หรือต้องพึ่งพาความช่วยเหลือฉุกเฉิน จึงมีสูงกว่านักท่องเที่ยวจากประเทศพัฒนาแล้ว การที่ไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเดียวกับประเทศอย่างบราซิล ไนจีเรีย หรือประเทศในแถบตะวันออกกลาง ไม่ได้แปลว่าเขามองเราเป็นผู้ก่อการร้าย แต่เขามองเราเป็นกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาที่มีแรงจูงใจทางเศรษฐกิจสูง ที่จะหนีออกจากประเทศตัวเองเพื่อไปขุดทองในบ้านเขา มันคือการเหมารวมทางสถิติที่โหดร้าย แต่มีประสิทธิภาพสำหรับระบบราชการของเขา ดังนั้นเลิกโทษโชคชะตา หรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเถอะครับ เพราะรายชื่อนี้มันสะท้อนพฤติกรรมสะสมของคนในชาติเราเอง ที่ทำให้เครดิตของพาสปอร์ตไทยในเวทีโลกสั่นคลอน กลุ่มเป้าหมายที่เจ็บปวดที่สุด และน่าเห็นใจที่สุดจากมาตรการนี้ไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่แค่อดไปถ่ายรูปที่ไทม์สแควร์แต่คือกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีอนาคตเป็นเดิมพัน นั่นคือกลุ่มนักเรียนวีซ่า เอฟ หนึ่ง และกลุ่มคนทำงานวีซ่า เอช หนึ่ง บี และ เยยดัน ความเข้าใจผิดที่อันตรายที่สุดของคนกลุ่มนี้ คือการคิดว่าฉันมีเอกสารครบ ฉันมีมหาลัยตอบรับ หรือฉันมีนายจ้างสปอนเซอร์แล้ว ฉันต้องรอดแน่ ๆ ผมขอเตือนด้วยความหวังดีเลยครับว่า ในสมรภูมิปี สองพันยี่สิบหก เอกสารที่สมบูรณ์แบบไม่ได้การันตีวีซ่าอีกต่อไป สำหรับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวไปเรียนต่อ ใบตอบรับจากมหาวิทยาลัย อี ยี่สิบ ที่อยู่ในมือคุณ อาจกลายเป็นเพียงกระดาษเปล่า ถ้าคุณไม่สามารถผ่านด่านอรหันต์ของการสัมภาษณ์แบบใหม่ไปได้ ภายใต้นโยบายระงับการพิจารณาชั่วคราว เจ้าหน้าที่กงสุลจะเพ่งเล็งไปที่เจตนาในการกลับประเทศ intent to return อย่างหนักหน่วงที่สุด ในอดีต การพิสูจน์ว่าคุณมีเงินเรียนก็เพียงพอแล้ว แต่ตอนนี้คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า หลังจากเรียนจบ คุณจะไม่ใช้ปริญญาบัตรนั้นเพื่อหางานทำต่อในอเมริกา ซึ่งนี่คือจุดตายครับ เพราะใครๆก็รู้ว่าเป้าหมายของคนส่วนใหญ่คือการหางานทำต่อ ออบ และเจ้าหน้าที่เขาก็รู้ทันเกมนี้ดี หากเขาสงสัยแม้แต่นิดเดียวว่าคุณมีแผนจะตั้งรกรากถาวร วีซ่าของคุณจะถูกปฏิเสธด้วยมาตรา สองร้อยสิบสี่ เบอร์ทันที หรือที่แย่กว่านั้นคือถูกดึงเรื่องเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบความมั่นคงที่กินเวลานานจนคุณเปิดทอมไม่ทัน ส่วนกลุ่มคนทำงานและโครงการแลกเปลี่ยนยะหนึ่ง สถานการณ์ของพวกคุณเปราะบางยิ่งกว่า แม้บริษัทในอเมริกาจะต้องการตัวคุณมากแค่ไหน แม้คุณจะเป็นหัวกะทิในสายงานอิฐหรือวิศวกรรม แต่สำหรับกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐฮะคุณคือคู่แข่งที่มาแย่งงานคนอเมริกัน นโยบายระงับการพิจารณานี้เปรียบเสมือนการแช่แข็ง โอกาสทางอาชีพของคุณลองจินตนาการดูสิครับ บริษัทในนิวยอร์กหรือซิลิคอนวัลเลย์ออกเอกสารจ้างงานให้คุณแล้ว แต่สถานทูตบอกว่าขอตรวจสอบเอกสารเพิ่มเติม โดยไม่มีกำหนดเสร็จ นายจ้างที่ไหนจะรอคุณได้เป็นปี สุดท้าย พวกเขาก็ต้องยกเลิกสัญญาจ้าง และหาคนใหม่ในประเทศแทน นี่คือการตัดโอกาสโดยไม่ต้องปฏิเสธตรงๆ แต่มันบีบให้คุณแพ้ภัยตัวเองด้วยเรื่องของเวลา คำศัพท์ที่คุณต้องระวังให้มากที่สุด หลังจากนี้คือ administrative processing หรือการพิจารณาทางปกครอง เมื่อก่อนอาจจะใช้เวลาแค่ สองถึงสาม สัปดาห์ แต่ภายใต้คำสั่งระงับวีซ่าจาก เจ็ดสิบห้า ประเทศนี้มันอาจลากยาวไปถึง หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี สำหรับนักเรียนนั่นหมายถึงการเสียค่ามัดจำฟรี และต้องเลื่อนแผนการเรียนไปปีหน้า สำหรับคนทำงาน มันคือการตกงานทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มทำ นี่คือผลกระทบที่รุนแรงต่อโครงสร้างมันสมองของชาติ เพราะคนที่เก่งที่สุด เตรียมตัวมาดีที่สุด กลับต้องมาติดแฮงแงกอยู่กับนโยบายที่พวกเขาไม่ได้เป็นคนก่อสำหรับสายเที่ยว หรือคนที่วางแผนจะไปเยี่ยมญาติ อย่าเพิ่งชะล่าใจคิดว่าเรื่องนี้ไกลตัวนะครับ หลายคนมักเข้าใจผิดว่าการระงับวีซ่า หรือการตรวจเข้มจะกระทบแค่คนที่ย้ายไปอยู่ถาวรเท่านั้น แต่ความจริงคือวีซ่าท่องเที่ยว บี หนึ่ง บี สอง นี่แหละครับ คือด่านหน้าที่เปราะบางที่สุด ยุคของการขอวีซ่าไปเที่ยวปีใหม่ หรือไปเยี่ยมหลานรับปริญญา แบบชิลๆมันจบลงแล้วครับ ภายใต้มาตรการใหม่นี้ การขอวีซ่าท่องเที่ยวจะไม่ใช่แค่การโชว์แผนการเดินทาง แต่เป็นการขึ้นศาลเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจว่าคุณจะไม่หนี มาตรฐานการพิจารณาการเงินจะถูกยกระดับขึ้นแบบก้าวกระโดด เงินในบัญชีที่เคยโชว์ว่า พอเที่ยวจะไม่เพียงพออีกต่อไป สถานทูตจะมองลึกไปถึงที่มาของรายได้ ความมั่นคงของอาชีพ และภาระผูกพันในประเทศไทย ที่แน่นหนาพอที่จะดึงตัวคุณกลับมา ถ้าคุณเป็นฟรีแลนซ์ที่ไม่มีที่มาของรายได้ชัดเจน หรือเป็นคนหนุ่มสาวที่ไม่มีสินทรัพย์ชื่อตัวเองในไทย โอกาสที่คุณจะถูกมองว่าเป็นผู้มีความเสี่ยงสูงที่จะโดดวีซ่า แทบจะพุ่งแตะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์การถูกปฏิเสธวีซ่าท่องเที่ยวหนึ่งครั้ง ไม่ได้หมายถึงแค่ไม่ได้ไปเที่ยว แต่มันคือตราบาปในประวัติ ที่จะทำให้การขอวีซ่าครั้งต่อไป ยากขึ้น เป็นทวีคูณอ ส่วนกลุ่มที่น่าเห็นใจที่สุดในความรู้สึกของผม คือคู่รักและครอบครัวที่รอคอยการได้อยู่ด้วยกันวีซ่า เค หนึ่ง ซี อาร์ หนึ่ง อี อาร์ หนึ่ง ความรักอาจจะชนะทุกอย่าง แต่บางทีก็แพ้ระบบราชการครับ ผลกระทบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คือ ระยะเวลาการรอคอย ที่จะยืดยาวออกไปจนน่าใจหาย จากเดิมที่เคสคู่หมั้นอาจใช้เวลา แปด ถึง สิบสอง เดือน การระงับการพิจารณาหรือการตรวจสอบ Public Charge ที่เข้มข้นขึ้น อาจลากยาวเวลาไปเป็น สอง ปี หรือมากกว่านั้น คู่สมรสชาวอเมริกัน จะต้องถูกตรวจสอบสถานะทางการเงินอย่างหนักหน่วง ว่าสามารถเลี้ยงดูคู่รักชาวไทยได้ตลอดรอดฝั่งหรือไม่ หากสปอนเซอร์มีรายได้ปริ่มน้ำ ความฝันที่จะได้สร้างครอบครัวด้วยกันในอเมริกา อาจต้องพังทลายลงกลางคัน และคำเตือนสุดท้ายสำหรับ คนที่มีวีซ่า สิบ ปีอยู่ในมือแล้ว อย่าเพิ่งฉลองครับ เพราะวีซ่าในพาสปอร์ตเป็นแค่บัตรผ่านประตูชั้นแรก แต่เจ้าหน้าที่ตม J B P ที่สนามบินปลายทาง คือผู้ตัดสินตัวจริง ในช่วงที่มีการประกาศเฝ้าระวัง เจ็ดสิบห้า ประเทศนี้ ระบบคอมพิวเตอร์หน้าด่าน จะแจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่ เพ่งเล็งพาสปอร์ตไทยเป็นพิเศษ คำถามหน้าด่านจะโหดหินขึ้น การขอดูโทรศัพท์มือถือ แชทไลน์หรือเงินสดที่พกมาจะถูกงัดมาใช้บ่อยขึ้น ถ้าเขาเจอพิรุธแม้แต่นิดเดียวว่า คุณมาทำงานหรือมาอยู่นานเกินจำเป็น เขามีอำนาจเต็มที่จะยกเลิกวีซ่า สิบ ปีของคุณทิ้งตรงนั้น แล้วส่งคุณกลับไทยเที่ยวบินถัดไปทันที ดังนั้นการมีวีซ่าไม่ได้แปลว่ารอด ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปในยุคนี้ มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของคลิปนี้ครับ การตื่นตระหนกไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น แต่กลยุทธ์ที่เหนือกว่า ต่างหากที่จะพาคุณรอดพ้นจากวิกฤตนี้ไปได้ หากคุณมีความจำเป็นต้องเดินทางไปสหรัฐจริง ๆ ในช่วงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ คุณต้องลบชุดความคิดเดิมๆทิ้งไปให้หมด แล้วมาฟังคัมภีร์เอาตัวรอดที่ผมสรุปมาให้เป็นข้อๆ เพื่ออุดรอยรั่วทุกจุดในใบสมัครของคุณครับ ข้อแรก และเป็นข้อที่สำคัญที่สุด คือกลยุทธ์การเงินแบบ overkill หรือการแสดงหลักฐานทางการเงินที่มากกว่าคำว่าพอ ในยุคที่เจ้าหน้าที่จ้องจับผิดเรื่อง Public Charge การมีเงินแค่พอค่าตั๋วและค่ากินอยู่คือการฆ่าตัวตาย คุณต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า คุณมีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งจนไม่มีทางที่จะไปเป็นภาระของใคร อย่าโชว์แค่ตัวเลขในสมุดบัญชีที่เพิ่งโอนเข้ามาโผล่ก่อนสัมภาษณ์ เพราะเจ้าหน้าที่เขาดูออกครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมคือ ที่มาของรายได้ที่ตรวจสอบได้จริง หลักฐานการเสียภาษีที่ถูกต้อง พอร์ตการลงทุน หรือโฉนดที่ดินทำให้เขาเห็นภาพว่า ชีวิตฉันที่เมืองไทยสุขสบายและมั่นคงมากพอแล้ว ฉันแค่จะไปอเมริกาเพื่อทำธุระ แล้วกลับมาใช้เงินต่อที่บ้านเกิด นี่คือ mindset ที่คุณต้องสื่อสารออกไปให้ได้ ข้อ สอง ระวัง กับดักดิจิทัล หรือ Digital Footprint ของคุณเอง ในยุคที่ เอ ไอ เข้ามาช่วยคัดกรอง ประวัติในโซเชียลมีเดียของคุณคือกระจกสะท้อนตัวตนที่ดีที่สุด ก่อนยื่นวีซ่าจงกลับไปตรวจสอบ Facebook Instagram หรือ Twitter ของคุณให้ละเอียด ลบโพสต์ที่บ่นเรื่องตกงาน ลบรูปที่ดูสุ่มเสี่ยง และที่สำคัญที่สุดคือ ออกจากกลุ่มหางานผิดกฎหมาย หรือกลุ่มโรบินฮูดในต่างแดนทั้งหมด อย่าให้มีร่องรอยแม้แต่นิดเดียว ว่าคุณกำลังมองหาลู่ทางหนีออกนอกประเทศ เจ้าหน้าที่สถานทูตอาจไม่ได้เช็คทุกคน แต่ถ้าคุณถูกสุ่มตรวจขึ้นมาแล้วเจอสิ่งเหล่านี้คำแก้ตัวร้อยคำก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้ ข้อ สาม เตรียมตัวรับมือกับคำถามจิตวิทยาหน้าตู้สัมภาษณ์ คำถามแบบเดิมๆอาจจะน้อยลง แต่คุณจะเจอกับคำถามที่ต้อนให้จนมุมมากขึ้น เช่น ถ้าคุณไปแล้วไม่ได้กลับมาตามกำหนด ใครจะดูแลกิจการแทนคุณ หรือทำไมต้องไปตอนนี้ รอปีหน้าไม่ได้เหรอ คำตอบของคุณต้องหนักแน่น มีตรรกะ และที่สำคัญคือต้องสบตาอย่างมั่นใจ อย่าแสดงท่าทีอ้อนวอนหรือดูน่าสงสาร เพราะความน่าสงสารคือสัญญาณของความอ่อนแอทางการเงิน ในสายตาของเจ้าหน้าที่กงสุลยุคใหม่ จงตอบด้วยความมั่นใจแบบนักธุรกิจที่รู้เป้าหมายของตัวเองชัดเจน ข้อ สี่ เรื่องของ จังหวะเวลา timing ถ้าการเดินทางของคุณไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตาย ผมแนะนำให้รอ รอให้พายุลูกแรกหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบหก ผ่านพ้นไปก่อน ให้เราเห็นทิศทางลมที่ชัดเจนว่าเคสไหนผ่าน เคสไหนตก แล้วค่อยยื่นใบสมัครก็ยังไม่สาย การเป็นหนูทดลองยา ในช่วงที่กฎระเบียบกำลังเปลี่ยนแปลง มีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกปฏิเสธ และการถูกปฏิเสธหนึ่งครั้ง มันจะติดตัวคุณไปตลอดชีวิต และข้อสุดท้าย ซึ่งอาจจะฟังดูเจ็บปวดแต่จริงใจที่สุด คือการมีแผนสำรอง Plan B โลกนี้ไม่ได้มีแค่อเมริกาครับ หากประตูบานนี้ปิดลงจริง ๆ หรือมันยากจนเกินเอื้อม ประเทศในกลุ่ม จี เจ็ด อื่น ๆ อย่างแคนาดา ออสเตรเลีย สหราชอาณาจักร หรือประเทศในยุโรป ก็ยังมีโอกาสเปิดกว้างสำหรับคนเก่งและคนขยัน อย่าเอาอนาคตทั้งหมดไปผูกติดไว้กับนโยบายของประเทศเดียว การกระจายความเสี่ยงและการมองหาลู่ทางใหม่ๆ คือคุณสมบัติของผู้รอดชีวิตในโลกยุคใหม่ครับ จำไว้เสมอว่าวีซ่าอเมริกาเป็นแค่ใบเบิกทาง ไม่ใช่ใบตัดสินคุณค่าในชีวิตของคุณ สุดท้ายนี้ ผมอยากชวนทุกคนถอยออกมามองภาพกว้างกันอีกสักนิด ปรากฏการณ์ที่เรากำลังตื่นตระหนกกันอยู่ในวันนี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องของสหรัฐอเมริกากลั่นแกล้งประเทศไทย แต่มันคือสัญญาณเตือนของยุคสมัยใหม่ ที่กำลังก่อตัวขึ้นทั่วโลก เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคที่ผมขอเรียกว่า the era of high walls หรือยุคแห่งกำแพงสูง ไม่ใช่แค่สหรัฐแต่ยุโรป ญี่ปุ่น หรือแม้แต่ออสเตรเลีย ต่างก็กำลังกระชับนโยบายคนเข้าเมืองของตัวเอง ให้รัดกุมขึ้นเรื่อยๆ โลกไร้พรมแดนที่เราเคยฝันถึงเมื่อ สิบ ปีก่อนกำลังถูกแทนที่ด้วยโลกที่คัดเลือกเฉพาะผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด ประตูสู่โลกกว้างจะเปิดกว้าง สำหรับคนที่มีทักษะสูง high skill มีฐานะมั่นคง high asset และมีความพร้อมระดับสูงเท่านั้น นี่คือสัจธรรมใหม่ที่เจ็บปวด แต่เราต้องยอมรับเพื่อปรับตัว โอกาสไม่ได้หายไปไหนครับ แต่มันยกระดับตัวเองขึ้นไปอยู่ในที่ที่สูงขึ้น คำถามสุดท้ายที่ผมอยากฝากไว้ให้ทุกคนคิด ไม่ใช่ทำไมเขาถึงใจร้ายกับเรา แต่คือวันนี้เราเตรียมตัวเองให้ดีพอหรือยังที่จะปีนข้ามกำแพงนั้นไป จากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ บทเรียนที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่เรื่องการเกลียดชังอเมริกา หรือการนั่งโทษโชคชะตาว่าเกิดมาเป็นคนไทย แต่บทเรียนนั้นคือการยกระดับตัวเองให้เป็นผู้เลือก ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก ในโลกที่การแข่งขันไร้พรมแดน และความเข้มงวดของกฎกติกา เพิ่มสูงขึ้นทุกวัน สิ่งเดียวที่จะเป็นเกราะป้องกันให้คุณได้ดีที่สุด คือความสามารถ ความรู้ และการวางแผนชีวิตที่รอบคอบของคุณเอง อนาคตหลังจากนี้ เราอาจจะได้เห็นมาตรการที่เข้มงวดแบบนี้ ขยายวงกว้างไปสู่ประเทศอื่น ๆ อีกแน่นอน ประตูกำลังแคบลงสำหรับคนที่ไม่พร้อม แต่จะเปิดกว้างเสมอสำหรับคนที่เตรียมตัวมาดี คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้บ้าง คุณคิดว่านโยบายนี้แฟร์ไหม หรือคุณมีประสบการณ์ตรงจากการขอวีซ่า ช่วงนี้ที่อยากแชร์ให้เพื่อนๆรู้ พิมพ์เล่าให้ผมฟังในคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะครับ ผมอ่านทุกความเห็นและอยากรู้มุมมองของคุณจริง ๆ ถ้าคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ และไม่อยากตกข่าวสำคัญ ที่จะกระทบกระเป๋าตังค์และอนาคตของคุณ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อที่คุณจะได้รู้ทันโลก และปรับตัวได้ก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ